ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าลำยางพารา งามตาแก่งอาฮง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจศาลสองนาง สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธิดารัตน์บุญรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเจริญชัยพลขามครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ โคตรมีครับ
และวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานในโครงการสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม Thailand New Gen Inventors Award สองพันยี่สิบสาม ในผลงานนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Buengkan Journey Application ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจังหวัดที่จัดตั้งขึ้นใหม่ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเชิงธรรมชาติ เชิงนิเวศ ประเพณีวัฒนธรรม โบราณสถาน และประวัติศาสตร์ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักและยังไม่ค่อยมาสัมผัสสถานที่จริง ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น คณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดโดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมผสานกับการเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬ อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นในจังหวัดบึงกาฬ คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมโดยการนำเทคโนโลยีมาสร้างเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าบึงกาฬ Journey ซึ่งรวบรวมข้อมูลการท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬโดยแบ่งออกเป็น ห้า เมนู ได้แก่ สถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก ร้านอาหาร คาเฟ่ และแผนที่ในจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีการจัดข้อมูลอย่างเป็นระบบ ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว
สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อสร้างแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬ สอง เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬ สาม เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลการท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬ สี่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดบึงกาฬครับ ขั้นตอนการทำงานของแอปพลิเคชันบึงกาฬ Journey นะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันจะมีลักษณะดังนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเข้าสู่หน้าหลัก โดยหน้าหลักจะมีแถบเมนูที่ชื่อว่าเข้าสู่เมนูนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปจะลิงก์ไปยังเมนูหลัก ห้า เมนู ได้แก่ หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยว สอง สถานที่พัก สาม คาเฟ่ สี่ ร้านอาหาร ห้า แผนที่จังหวัดบึงกาฬ โดยแต่ละเมนูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปจะลิงก์ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬทั้งหมดที่เรารวบรวมมานะครับ และยังมีคำอธิบาย ที่อยู่ เวลาที่ปิด เปิด และเบอร์โทรที่ใช้ในการติดต่อ เว็บไซต์ รวมไปถึง Link Map ที่จะพาเราเดินทางนะครับ และแอปพลิเคชันของเรานะครับ ยังมีการให้คะแนน การแสดงความคิดเห็น เพื่อที่เราจะรวบรวมข้อมูลไปปรับปรุงแก้ไขโดยเจ้าหน้าที่ต่อไปครับ การติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ มี สอง วิธี หนึ่ง การติดตั้งผ่านลิงก์ สอง การติดตั้งผ่าน คิว อาร์ Code ครับ
ต่อไปเป็นประโยชน์ของแอปพลิเคชันนี้นะครับ หนึ่ง เป็นการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นในจังหวัดบึงกาฬ สอง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดบึงกาฬและส่งผลให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สาม เป็นแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว โดยผ่านการดาวน์โหลดและติดตั้งผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
สำหรับแอปพลิเคชัน Buengkan Journey นี้ สิ่งสำคัญที่พวกเรามองเห็นก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวในจังหวัด การสร้างรายได้ให้กับชุมชน และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชม เข้ามาหลงรักแหล่งพระธรรมอันล้ำค่าของจังหวัดบึงกาฬ ดังนั้นพวกเราเชื่อว่าแอปพลิเคชันนี้จะเป็นจุดสำคัญเล็กๆ ที่ช่วยให้ทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ เกิดความหลงรัก และอยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในจังหวัดบึงกาฬมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอผลงานนวัตกรรมเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ